สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของหมาอ้วนมาฝากจ้า หมาอ้วนนอนนะ โอ้ยห่วย อีแม่ก็ง่วงคือกันบัดทีนี้ แม่ก็ง่วงคือกันนั่นแหละกับลูกอ่ะ นอนสบายแล้ว มีตัง นอนนะ บางหันขึ้นที่นอน บัดที่นี้ลงมานี่มานอนอยู่นี่ สงสัยหอน ให้แม่นอนด้วยหน่อยนะอ้วนนะ อ้วนไม่ขอนอนด้วยหน่อยนะลูกนะ มาอ้วน มาอ้วนให้แม่นอนด้วยหน่อยได้ไหม ฮะ โอ้โห สองแม่ลูก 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 นอนพักผ่อนชิวๆนั่นแหละ สองแม่ลูกนอนพักผ่อนชิวๆนั่นแหละ เนื้อหาเราคือเนื้อหานอน <laughs> ผมนะ กินถีบแม่ กินถีบแม่ที่นี่ เนื้อหานอนนั่นแหละ สองแม่ลูกนี่หูกินเยอะ วันนี้มีตังกินเยอะนะคะ วันนี้ พุงป่องเลยค่ะ นี่แม่ตัดเล็บให้เรียบร้อย ตัดเล็บให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดเล็บ ตัดเล็บ ตัดขนตีนให้เรียบร้อย ขนเท้ากับเล็บตัดเรียบร้อย เหลือพี่ลูกตาล โอ้ เข้าไป แม่ก็ง่วงแล้ว เหลือพี่ลูกตาล เดี๋ยวพี่ลูกตาล พรุ่งนี้แม่ค่อยจะตัดให้ ขนเริ่มยาวอีกแล้ว แต่ว่าขนสิบ่ตัดเองรอบนี้ สิเอาไปตัดร้าน รอบนี้จะไปให้ช่างตัดให้ เพราะว่าตัดเองแล้วมันไม่สวย เนี่ย แล้วก็มันบ่หลอน มันบ่เกลี้ยงพี่น้อง มันยังเป็นยกหย้อยเป็นอันนี้อยู่นะ เอาไปให้ร้านตัดให้รอบนี้ โอ้ย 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 หมาเลยมันอ้วนขนาดนี้วะ นี่มันหมาหรือมันหมูก็ไม่รู้เลย โอ้ย พุงโตมากเลย นี่กินเยอะ กินเยอะ ความน่ารักพี่น้อง ความน่ารัก บ่มีหยังดอกชีวิตมื้อๆ อยู่กับหมาน้อยนี่แหละ อยู่กับลูก ความสุข ความสุขของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความสุขของข้อยนี่ ถ่ายคลิปกับลูก <laughs> ถ่ายคลิปกับลูกๆ แต่พี่ลูกตาลคันบ่จับมาน่ะบ่ได้ถ่ายนำเขา พี่ลูกตาลน่ะ ต้องจับมาถ่ายจั่งสิได้ถ่าย ถ้าบ่จับมาถ่ายบ่ได้ถ่ายเด้พี่ลูกตาล พุ้นตอนนี้อยู่ใต้โต๊ะรีดผ้าพุ้น ต้องจับมา ต้องมาอุ้มไว้อะนะ ต้องมาอุ้มไว้จั่งสิได้ถ่ายนำเขา ซั้นบ่ได้ถ่ายเด้ เขาเป็นหมาบ่มักเข้ากล้อง พี่ลูกตาลบ่คือมีตัง มีตังนี่มักกล้อง มักกล้อง เฮ้ย มันน่า ตามันไม่หลับมะเนี่ยนะ ตามันไม่หลับมะเนี่ยนะ <laughs> ตามันไม่หลับมะเนี่ยนะ <laughs> ตามันไม่หลับนะ นะ <laughs> ส่ำเด็กน้อยล่ะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝาก ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย